ดูพร้อมกันเป็นแบบ
พร้อมทุกคนเลย
จริง
ความน่าตื่นเต้นความน่าสนใจเพราะหลายคนเห็น teaser แล้วบอกว่าคือกลิ่นเคมีมันแรงตั้งแต่ตอน teaser ออกมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยเรื่องนี้หนูว่า comedy น่าจะอย่างที่ทุกคนเห็นใน teaser คือมันค่อนข้างจะ
เอ อ
comedy มากๆเลยเจอครั้งแรกก็ถีบตกเตียงเลย
เออ
ขาคู่ตกเตียงเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะคู่เก่งนะ
เก่งเหมือนกันนะ
เออ
แล้วก็ปิวแรงเหมือนกันนะ
เออสำหรับ Love Design เส้นเรื่องมันเป็นยังไงครับ
เส้นเรื่องก็เกี่ยวกับความรักค่ะทั้งเก่าเมื่อตอนแบบสมัยเราเด็กๆค่ะกับแยมค่ะมาทิลานะคะวันนี้แยมไปไหนก็ไม่รู้แล้วก็เรามาเจอสถาปนิกคนเก่งค่ะแล้วก็รู้สึกว่าอยู่กับเขาเราเป็น comfort zone อะไรอย่างเงี้ยก็เป็นเรื่องของการแบบ pitching การpresent งานชนะแบบเหมือนให้แข่งกับของแยมด้วยอะไรอย่างเงี้ยบริษัทของแยมก็จะมีเรื่องการสถาปนิกเกิดขึ้นมีเรื่องการงานแล้วก็มีเรื่องความตลกน่ารักแล้วก็ความรักน่ารักค่ะ
มีครบทุกรสแน่นอนค่ะ
มีครบทุกรสค่ะ
เออ แต่ดูจากตัวอย่างเหมือนเราก็เขาเรียกอะไรแรกๆมันจะแบบ กัดกัดกันอยู่เหมือนกันใช่ไหม
ไม่ค่อยถูก
เออ
ขี้หน้าก็จะแบบอ้าวไม่ชอบเจ๊คนนี้เลย
เออเพราะเรียกเขา
อ่า
แต่มาแต่ตกหลุมรักตอนไหนรอดูค่ะเออมีเรื่องมีราว
พี่เจเลย เออ เออ
อะไรเรื่องเรารับบทเป็นไงเจนเย่
ในเรื่องหนูว่าแฟนคลับน่าจะไม่ค่อยเห็นหนูในบุคลิกนี้มาก่อนจะค่อนข้าง เซอร์เซอร์แล้วก็ติดติด
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยค่ะจะแบบแต่งตัวก็จะงงๆว่าเอ๊ะอะไรอะไรของเด็กคนนี้แฟชั่นกี่โมงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นอะไรใหม่ๆเหมือนกันแล้วก็
อ่าแฟชั่นไหนอะไรอย่างเงี้ย เออ
character ก็จะงงๆเหมือนกันว่าแบบสรุปจะเป็นคนอย่างนี้หรือว่าเป็นไงก็ตัวเองเล่นไปก็ยังงงอยู่ค่ะ
อ่า อันนี้เป็นรินใช่ไหมคะอ่าออกแบบ
รินค่ะ
เป็นออกแบบค่ะก็เป็นสถาปนิกเป็น
ไหม อ่า
CEO ประจำบริษัทจินตาคีเทคค่ะมีความแบบมุ่งมั่นตั้งใจแล้วก็มีความ cool ในตัวเองแต่ว่าในใจเขาก็มีความอ่อนไหวค่ะ
เออ อ่าฮะอ่าฮะ
ความเป็นCEO ไม่น่ายากสำหรับก้าว
อุ้ย
จริงเขาเล่นแต่ซีโอสาว
อ่า <laughs> ยากเพราะว่าตัวจริงแบบว่าไม่ได้ keep cool ขนาดนั้นในเรื่องนี้ต้องแบบ keep cool นิดนึงนิ่งๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
เออ อ่า
แต่ในบทมันต้องเป็นสถาปนิก
ใช่ค่ะ
เราต้องเวิร์กช็อปการเป็นอาชีพนี้กันนานไหมสองคน
ให้มันดูว่าเออ
ชอบ อุ้ย
สักพักอยู่นะ
เออ
สักพักเลยค่ะไปนั่งดูที่บริษัทสถาปนิกโดยตรงเลยค่ะเราก็ไปนั่งกันทั้งวันไปดูพี่เขาประชุมอะไรอย่างเงี้ยค่ะไปดูแบบไปนั่งอยู่ใกล้ชิดคือขอบคุณมากๆที่แบบให้เราเป็นส่วนหนึ่งในการแบบ
ใช่น่ารักมาก
เออ
เวิร์กช็อปครั้งนี้ค่ะ
คือเราดูเพื่อจะเอาอะไรมาใช้ในการแสดงหรือยังไงบ้าง
ใช่ค่ะ มีทั้งแบบเหมือนวิธีการวิเคราะห์ การแก้ปัญหาต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ทำแบบ scenario ในการ present งานลูกค้า แล้วก็มีเรื่องคำศัพท์ของสถาปนิกหลายๆ อย่างที่แบบเป็นคำศัพท์เฉพาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
เราก็ต้องกลืนกินมันเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยเวลา improvise มันจะได้แบบดู smooth อะไรอย่างเงี้ย
เออแสดงว่าตอนนี้ก็คือรู้เรื่องเลยถ้าเกิดว่า
ตอนนี้หนูสร้างบ้านเองได้แล้ว
อ่า
ว้ายจะเยี่ยมมาขนาดนั้นเลยเหรอลูก
เก่งแล้วเลย
เป็นสถาปนิกตัวจริงเลย
เออ เอออ่ะ
หนูจะสเก็ตภาพเองละ
เออมันมีเรื่อง อ่า
กับ Love Line กับ Love Line ดีกว่าที่หลายคนต้องแบบต้องรอดูแล้วคนสวยขามาอยู่ด้วยกันสองคนมันจะยังไงค
เออ เออต้องมาโดน love ล่ะ
มันจะยังไงมันก็จะครบ
ะ เอ้
สองค่ะก็
ขนาดไหนขนาดไหนยังไงบ้างต้อง spoil แหละ
อืม
โหขนาดไหนดี
ยังไง
อุ๊ยก็ต้องรอดู feedback จากคนดูแล้วกันค่ะแบบ gen
เออ
ใช
เก้าเก้าเจนเก้าเจนเจนเก้าค่ะ
่
เออเออ
ใน
มีเขินไหม มีเขินเขินบ้างไหมคะตอนเล่น
เอาจริงแรกๆหนูเขินมากแบบซีนแรกๆที่เล่น
เออ
love scene ด้วยกันหนูแบบ
อ่า
เก่งอะหายใจไม่ออกก็อื้อกั้นกั้นกั้นหายใจเวอร์
ทำไมอ่ะทำไม พี่เขาสวยมากเหรอหรือยังไง
ก็สวยมากด้วยแล้วก็แบบ หนูปกติจะไม่ค่อยเล่น love scene แล้วก็มาเล่นกับพี่เก้าแล้วแบบเราก็ชอบเขาแบบหมายถึงว่าเป็น FC เขาอยู่แล้วแล้วก็อุ๊ย
อ๋อ
แบบเกรงอะเออนิดนึงค่ะ
เออ แล้วเก้าเอง
หนูว่าเขินค่ะเพราะว่าเขาสวย
เออเขาก็ชมกันไปกันมาเนาะ
แล้วเขาก็ตัวหอม
เออสอง
เออ
เขา
คน
คนสวย
น่ารักอะค่ะแล้วก็แบบเรารู้สึกว่าพอมาอยู่กับผู้หญิงอะมันจะมีความ เกรงใจ
เออ
ว่าเอ้ยแบบเราทำจับตรงไหนได้บ้างทำอะไรได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยใน
เออ
love scene อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าก็แบบเขาเป็นผู้หญิงอะก็
เต็มที่ได้เลย
เออ
กลัวเขาจะแบบ อะไรอย่างงี้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
พอได้แบบลองแล้วมันรู้สึกยังไง
เออ รู้สึกขำ <laughs> แบบพอแบบ
จักรจี้ไหม
cut ปุ๊บแล้วมันก็แบบเฮ้ยจักจี้รู้สึกแบบเอ้ยเออน่ารักจักจี้อย่างเงี้ยค่ะ
จักรจี้เออ เออ
ความโรแมนติกมันเบอร์ไหนเรื่องนี้
โหความโรแมนติกเหรอ หนูให้10เลย
โอ้โห
10หนู
ชอบในความมั่นใจ
มั่นใจทุกเรื่องให้10ไปก่อน <laughs> มันเกินแน่
เออมันเกินแน่นะ เออ
หนูว่ามันมีความน่ารักกุ๊กกิ๊กแล้วก็เคมีใหม่ๆค่ะอย่างเช่นแบบหมาเด็กกับพี่คนสวยอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะหนูก็จะเป็นแบบหมากวนๆนะที่แบบหาเรื่องเขาตลอดเขาก็จะรำคาญอะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะน่ารักค่ะ
อ่า อย่างเก้าเองเราก็ต้องปรับมาในโหมดของการเป็นซีรีส์ยูริเนาะซึ่งเก้าก็ไม่น่าจะเคยมาเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะยังไม่เคย
มันยากไหมตอนแรกการทำความเข้าใจกับการแสดงในแบบเวนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆไม่ได้ยากนะคะก็ว่ามันก็เหมือนความรักแบบปกติทั่วไปเลยอะค่ะแค่เราจะเกรงใจเขาเป็นพิเศษไงเพราะว่าแบบพอเป็นผู้หญิงปุ๊บเราก็จะแบบเออเขาน่ารักอะ
อ่า เออ
เออก็จะแบบเกรงใจค่ะเวลาแบบจะพูดอะไรคุยอะไรก็จะแบบไม่รู้ว่าเขาจะรำคาญเราไหม
ไม่ค่ะ
เอ้ย แล้วมันเริ่มของเสน่ห์กับซีรีส์แนวนี้หรือยังสำหรับตัวเก้าเอง
หนูชอบมากเลยค่ะ หนูรู้สึกแบบสบายใจแล้วก็อยู่กับน้องมันก็แบบสวยอะค่ะ น้องเขาแบบน่ารักแล้วก็อารมณ์ขันด้วยอะไรอย่างเงี้ยพออยู่ด้วยแล้วมันก็ทำให้เราแบบ กระชุ่มกระชวยหัวใจ
เราก็ชอบพูดไปเรื่อยให้พี่ก้าวฟัง
นี่คือได้ยินคำว่าสวยมากจริงๆอยู่ในกองนั่งชมกันอย่างนี้ทั้งวันไหม
มีเขาสวยกี่ไม่ได้
อยากรู้คือนี่ได้ยินคำว่าสวยบ่อยมากเลย
น้องเขา <laughs> ถ้าเราชมตลอดเวลาน้องเขาก็จะแบบอะไรเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยเราก็ชื่นชมในใจ
ในใจ
เออแล้วเจเย่รู้สึก
แอบคิดไว้ในใจ
ไงคนสวยที่คนอื่นยกให้เป็นตัวท็อปขนาดนี้มาชมว่าเราสวยอีกทีนึงอ่ะเออ
เออ
เจนเย่ชนะไงโครงการเจนเย่ชนะ
เออ
เออ
บอกเลยหนู
โครงการเจนเย่ชนะเออ
ใช่ หนูชนะ
มันมีความ comedy อยู่ด้วยใช่ไหมในเรื่องนี้
โอ้โห comedy มากๆเลยค่ะห น่าจะ comedy นำแล้วก็ลองมาคือดราม่าค่ะ
อืม พอเป็น comedy ยังไงฮะเราสองคน จังหวะมันได้ไหม
ได้ไหม
หนูรู้สึกว่าพอเป็น comedy แล้วมันสนุก เพราะว่าเราไม่ต้องไปเครียดกับมัน แล้วก็เล่นไปเรื่อยค่ะ ตามใจตามใจวะเหมือนอะไรเรียกว่าอะไรตามใจแบบความรู้สึกนะตอนนั้นณ moment
ความรู้สึกของ character นะตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ย
มันต้อง improvise เยอะค่ะ พอเป็น comedy
ใช่ค่ะ
เวลาเรา improvise ไปเขาซื้อไหมฮะพุ่มกับ
ซื้อหมดเลยค่ะพี่ฟิวชอบทุก scene
ชอบมากขำมาก
พี่ฟิวขายอะไรไปได้หมดเลย
ใช่หนูก็งงตัดต่อไงอะพี่หนูเล่นไม่เหมือนกับสัก take เลยนะพี่ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวตัดได้หนูบอก
เออ
จะรอดูเลยจะเป็นยังไง
เออ
ตื่นเต้นเลยกัน
แอบลุ้นไหมคะเอาจริงๆว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้นะเป็นทางการจะได้ชมกันแล้วพรุ่งนี้อะไรอย่างเงี้ยเราแอบลุ้นแค่ไหน
ร้อนมากตื่นเต้นมาก
ลุ้นค่ะลุ้น feedback มากๆว่าแบบเอ้ยคนจะดูไหมแล้วคนจะพูดถึงเรายังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ใช่
เออแต่เท่าที่ดูตอนนี้หลายคนก็แบบว่า มันกระแสมันก็มาแรงตั้งแต่ยังไม่ได้อะไรเลย
ไม่ดีขอบคุณมากค่ะพวกเราขอบคุณมากค่ะ
ก็ดีใจ ดีใจมาก ค่ะ
ตอนแรกเราคิดไหมคะว่าเออการมาเจอกันของเรามันจะทำให้แฟนๆตื่นเต้นแล้วก็แบบว่า support รอดูอะไรกันขนาดนี้
พูดแล้ว <laughs> ก็จริงๆ หนูก็ไม่ได้คาดหวังไว้แต่หนูแค่ดีใจอย่างน้อยได้ร่วมงานกับพี่ก้าอะไรเงี้ยกับคนที่เราอยากร่วมงานด้วยแค่นี้ก็ happy แล้ว
มันสบายใจแล้วค่ะแบบว่าเขาก็แบบผ่านการแสดงมาเยอะเนาะแล้วแบบพอเราอยู่ด้วยกันมันก็มีเคมีอะไรใหม่ๆแล้วก็มี
ใช่ค่ะ Magic Moment
นะ
นี่ไง
magic moment <laughs> มี magic moment อะไรใหม่ๆที่บางทีเรารู้สึกว่ามันก็เกินบทไปเยอะมากเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะก็ให้ฝาก
ได้ฝากเลยแล้วกันค่ะ
บีบมือกันตลอดเวลา
เออทำไมเธอบีบมือกันตลอดเวลา
ชีหนาว ชีหนาว
เออ
อ๋อหนาวหนาวหนาว
ชีหนาว ค่ะฝากเลยเนาะ
อาฝากกาฝากเจนนี่ด้วย
ค่ะก็ฝากเรื่องรับรักออกแบบด้วยค่ะ Love Design ก็จะ on วันพรุ่งนี้ก็คือ 2 ตุลา
2 ตุลาค่ะ
ค่ะ4 ทุ่มครึ่งแล้วก็uncut version ที่ VTV ค่ะ
ใช่ค่ะ
ดูได้ทางไหนคะ
อยู่ได้ทางช่อง 3 ค่ะแล้วก็
ช่อง 3
VTV ค่ะ
ผมมีความรู้สึกว่าLove Design เรื่องเนี้ย มันไม่ได้เหมือน GL ทั่วๆไปอ่ะ มันมีความเป็น real ของมนุษย์เยอะมาก แล้วก็ รู้สึกชอบในเรื่องของการที่เอาอาชีพมานำ แล้วก็ให้ทุกคนได้เห็นว่าอาชีพเนี้ยมันมีความรักเกิดขึ้นยังไง แล้วมี story อะไรบ้าง แล้วก็พูดถึง gen ในแต่ละคนที่เห็น สิ่งสำคัญที่สุดผมมีความรู้สึกว่าเรื่องเนี้ย ผมรู้สึกคนดูจะรักตัวละคร ผมรู้สึกว่า นักแสดง cast ที่ เวลเคิร์ฟให้มาไม่ว่าจะเป็นเจน9หรือว่าพี่แยมหรือทุกคนนะผมมีความรู้สึกว่าในความตั้งใจของพี่เจมส์อยากจะได้แบบว่าขอเป็น GL ที่มันเป็นมนุษย์จริงๆ อยากให้ตัวละครไปอยู่กับครอบครัว อยากให้ตัวละครมีคนที่รักมีคนที่ปรึกษามีทุกๆอย่างจริงๆ แล้วค่อยๆให้คนดูอะรู้สึกไปกับมัน แล้วพอคนดูรักตัวละครมากขึ้นเท่าไหร่อะผมรู้สึกว่าพอตัวละครมันนำไปหาในทุกๆอย่างที่เกิดขึ้นปัญหาแล้วเขาจะมีอารมณ์ร่วมกันนะผมรู้สึกว่า มันตอบโจทย์ แล้ววันนี้ผมรู้สึกว่ามัน มวลทุกอย่างที่เกิดขึ้นในตัวของ trailer ผมรู้สึกว่ามันมาจากการแสดงที่พวกเขาเกิดขึ้นจริง
เคมีลงตัวพอดีกับทุกๆคนเลย
ๆมากครับ อันนี้ยอมรับจริง ๆ
อ่ะวันนี้ได้รอดู EP แรกแน่นอนนะครับ ปิดท้ายกันดีกว่าครับ ให้ ก้าวแล้วก็เจนเย่เป็นคนฝากหน่อยว่า
ค่ะ
อยากให้แฟนๆดูเรื่องนี้เพราะอะไรบ้าง
ก็หนึ่งแล้วนักแสดงนำนะคะเราก็มากฝีมือขนาดนี้แล้วนะคะ
อ๋อ
สุด
แล้วก็ทีมงานก็ตั้งใจแล้วก็ทุ่มเทกันมากๆจริงๆ
ครับ
ถ้าได้เห็นใน trailer แล้วนะคะ วิธีการตัดต่อแล้ว แล้วก็ อยากให้ทุกคนได้ชมงานที่เราตั้งใจทำจริง ๆ ทุกๆฝ่ายค่ะ เราตั้งใจทำมันอย่างปราณีตแล้วก็ทุกคนเหนื่อยมากๆแล้วก็อยากให้เครดิตทุกๆคนเลยไม่ใช่แค่เราสองคน เพราะว่าทุกคนตั้งใจจริง ๆ แล้วก็ อยากจะฝากเรื่องนี้เป็นเรื่องที่คิดว่าเป็น GL ที่ไม่น่าจะเคยเห็นมาก่อนละกัน เป็น GL อะไรที่แบบมีความ lively มีความเป็นมนุษย์ แล้วก็ เราให้ความสำคัญกับทุกๆตัวละคร